Happy Gaming แปดแปดแปด มีเกมมากมายให้คุณเลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็นสล็อต ยิงปลา และเกมสุดฮิตต่างๆ ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวเกม สมัครขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นก็สามารถร่วมสนุกได้แล้ว ที่สำคัญโบนัสแตกง่าย จ่ายชัวร์ใครที่สนใจ แอดไลน์ แอท HAPPYGAMING แปดแปดแปด มีแอดมินคอยดูแลทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แตกง่าย จ่ายชัวร์ แอท HAPPYGAMING แปดแปดแปด อย่าลืมเติมแอดข้างหน้านะครับ